อยากเปลี่ยนตัวเอง แต่ทำไมเปลี่ยนไม่ได้สักที ติดตามได้ในเรื่องเล่าจากห้องโค้ช Ep.7 ค่ะ พอถึงช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญของทุกปีที อย่างเช่น เทศกาลปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน หรือวันเกิด เรามักจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่พอระยะเวลาผ่านไป หายใจเข้ายังไม่ทันไรเลย มารู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้ว และที่พีคสุดๆเลยก็คือ เป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อปีที่แล้ว ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พอครบปีทีก็ตั้งเป้าหมายที แล้วก็เป็นแบบนี้มาตลอด ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ พราวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบตื่นเช้า พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนตื่นเช้า ก็ทำไม่ได้สักที ทำได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็กลับไปตื่นสายเหมือนเดิม นี่เอาตัวเองมาขายเลยนะคะเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนตัวเองได้อย่างจริงจังนั้น เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเปลี่ยนไปทำไม เราจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไร จากนั้นจึงวางแผนลงลึกในรายละเอียดว่าเราจะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน มีโค้ชชี่ท่านหนึ่ง เธออยากเปลี่ยนนิสัยเรื่องการไม่ชอบอาบน้ำมาก วันไหนที่ต้องอยู่บ้าน เธอก็จะใส่ชุดนอนแล้วก็ทำภารกิจตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำ จะอาบน้ำก็ตอนก่อนนอนเท่านั้น เธอบอกว่าอยากแก้นิสัยเรื่องการไม่อาบน้ำมากๆ ทั้งๆที่ก็รู้ว่าทุกครั้งหลังการอาบน้ำ เธอจะรู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า แต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้สักที เธอจะอาบน้ำก็ต่อเมื่อเธอต้องออกไปทำธุระนอกบ้านเท่านั้น หลังจากที่เธอเอ่ยประเด็นนี้ขึ้นมา พราวบอกโคชชี่ท่านนี้ว่าง่ายมากเลย เพราะพราวทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว หลังตื่นนอนในทุกๆวันสิ่งแรกที่พราวทำเลยก็คือการอาบน้ำ พราวจะไม่จับมือถือหรือทำอะไรทั้งสิ้นหลังการตื่นนอน เมื่อตื่นนอนปุ๊บ พราวจะอาบน้ำทันที แล้วค่อยทำงาน ทำภารกิจในระหว่างวัน ตามโปรแกรมที่พราวตั้งไว้ พราวก็แนะนำพี่ท่านนี้ไปแบบนั้น เหมือนที่พราวทำ แต่พี่ท่านนี้ก็มีต่อรองว่า ตื่นแล้วขอกินกาแฟก่อนได้ไหม แล้วค่อยอาบน้ำ ให้ทุกท่านทายสิคะว่า ถ้าเรามีข้อแม้ให้กับตัวเอง กับสิ่งที่เราตั้งใจจะเปลี่ยนแบบนี้ คิดว่าเราจะทำได้ไหมคะ ถ้าใจไม่มุ่งมั่นและแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนจริงๆ เราก็จะเปลี่ยนได้แค่ไม่กี่วันสุดท้าย เราก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีก การที่เราไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้นั้น เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าแบบเดิมมันก็ยังโอเคอยู่สำหรับเรา เรายังทนได้ เรายังทนไหว เรายังสบายอยู่ ถึงไม่เปลี่ยนเราก็ยังอยู่ได้ ไม่คอขาดบาดตายอะไรขนาดนั้น แต่เมื่อไหร่ที่มีสถานการณ์มาบีบบังคับเรา จนเราทนไม่ไหว ดิ้นไม่ได้ ไปต่อไม่เป็น นั่นคือสัญญาณที่กำลังจะบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองจริงๆ ถ้าเรายังไม่อยากเปลี่ยนอีก ก็จะมีสถานการณ์เดิมๆซ้ำๆ เข้ามาบีบเราอยู่เรื่อยๆ จนเราทนไม่ไหว สุดท้ายเราต้องยอมเปลี่ยนตัวเองในที่สุด พราวเริ่มต้นด้วยการจัดคิว นัดโค้ชจูนจิตส่วนตัวในช่วงเช้า เพื่อบังคับตัวเองให้ตื่นเช้าขึ้น เพราะทุกครั้งก่อนเริ่มจูนส่วนตัว พราวจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองและนั่งสมาธิอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เพื่อเป็นการเคลียร์จิตตัวเอง จึงทำให้พราวต้องตื่นเช้าขึ้นโดยอัตโนมัติ ในช่วงแรกๆที่ต้องตื่นเช้าก็มีหงุดหงิดบ้าง เพราะว่าง่วงนอน แต่พอเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อย เราก็เริ่มรู้สึกสบายขึ้นง่ายขึ้น ทุกท่านคิดดูสิคะว่า นี่แค่เปลี่ยนเรื่องเล็กๆในชีวิตนะ แล้วถ้าเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ล่ะ ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ เราต้องใช้ความพยายามขนาดไหน อย่ารอให้สถานการณ์มาบีบบังคับเราจนเราทนไม่ไหว แล้วเราค่อยเปลี่ยน ลองฝืนใจตัวเองดูบ้าง ที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเปลี่ยนตัวเองได้ ชีวิตจะดีขึ้นยังไง เริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราจะรู้สึกว่าง่าย เราทำได้ เราเปลี่ยนได้ พราวเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ